สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านหนองเรือ ตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านหนองเรือเป็นชุมชนขนาดเล็กครับ โดยมีประชากรอยู่ประมาณ 400 กว่าคน และมีครัวเรือนอยู่ประมาณ 100 ครัวเรือน โดยชุมชนบ้านหนองเรืออยู่ติดกับถนนเส้นอำเภอกันทรารมย์ไปอำเภอยางชุมน้อย ชุมชนบ้านหนองเรืออยู่ติดกับชุมชนบ้านเมา ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามของถนนเส้นอำเภอกันทรารมย์ไปอำเภอยางชุมน้อย และใช้โรงเรียนเดียวกันในการเรียนหนังสือ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านเมาหนองเรือ ซึ่งสอนระดับประถมปีที่ 1 ถึงประถมปีที่ 6 และชุมชนบ้านหนองเรือมีวัดอยู่วัดหนึ่งครับ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน นั่นก็คือวัดบ้านหนองเรือ วัดบ้านหนองเรือเป็นวัดที่มีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกองค์หนึ่งครับ นั่นก็คือพระครูทีปการโกศล หรือชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาเอิ้นว่าหลวงปู่ทอง ชุมชนบ้านหนองเรือถึงสิเป็นชุมชนขนาดเล็ก แต่ก็เป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัด จะนำผ้าป่ามาทอดถวายวัดบ้านหนองเรือเกือบจะทุกปี ซึ่งเป็นเรื่องที่บ่ธรรมดาของชุมชนเล็กๆแห่งนี้ นอกจากความสมัครสมานสามัคคีแล้ว ชุมชนบ้านหนองเรือยังซอยกันอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของชุมชน จากภาพที่ท่านเห็น ท่านสิเห็นต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้น ยังคงโอบล้อมชุมชนบ้านหนองเรืออยู่ นี่คือชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เกิดอยู่บ้านหนองเรือ แต่ไปทำงานต่างประเทศ ไปทำงานต่างจังหวัด บ่มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้ สิได้ระลึกนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านหนองเรือ ตำบลละทาย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ